สวัสดีนัก เรียน ที่เรียนในรายวิชาความปลอดภัยบนเครือข่ายนะครับ ห้องทศสามสอง หรือ ไอ ที สามสอง นะครับ วันนี้เรามีเรียนด้วยกันตามตารางปกติในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ก็เลยทำในส่วนของสื่อการเรียนการสอน มาจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ให้กับนักเรียนในช่วงเวลานี้นะครับ มาช้าหน่อยแต่ก็ยังมานะครับ การจัดการเรียนการสอนของครูนะครับ ใช้หลักการ Flip Classroom นะครับ ห้องเรียนกลับด้าน บริหารจัดการห้องเรียนผ่านระบบ Google Classroom นะครับ บทเรียนงานต่างๆจะอยู่ภายในนั้น การตรวจงานการให้คะแนน การส่งงานก็จะผ่าน Google Classroom ส่วน สื่อการเรียนการสอนที่ครูทำขึ้นมานั้น ก็จะนำไปไว้ที่ ช่อง YouTube นะครับ ที่ครูสร้างขึ้นมา นักเรียนก็ไปเรียนรู้ตามที่ครูมอบหมาย หรือสั่งให้ไป ศึกษาค้นคว้าต่างๆนะครับ นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าตามที่ครูสั่ง ซึ่งตอนนี้อยู่นอกสถานที่อยู่นอกห้องเรียน พอเรียนเสร็จก็มาทำแบบฝึกหัด หลังจากที่เข้าสู่ภาวะปกติ เราก็กลับมาเรียนในลักษณะออนไซต์ก็คือในห้องเรียนเหมือนเดิม นักเรียนเรียนรู้ในสิ่งที่ครูสั่งไปแล้วไม่เข้าใจก็มาถาม ในห้องเรียนได้นะครับ นี่คือลักษณะของห้องเรียนกลับด้าน และก็ให้โอกาสนักเรียนทุกคนนะครับได้ ใช้หลักการเรียนแบบ Flip Class การเรียนแบบอิสระนะครับ ว่างตอนไหน พร้อมตอนไหนก็เข้ามาเรียน แต่ว่าต้องทำแบบฝึกหัดส่งครูนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนตามที่เคยปฏิบัติกันมาทั้งสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ยินดีต้อนรับ นักเรียนทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามา แล้วก็ที่เข้ามาทาง มาดูย้อนหลังนะครับ หลังจากที่สตรีมตัวนี้จบไปแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้สิ่งที่ครูจะสอนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ IP Address เป็นเรื่องเกี่ยวกับ IP Address นะครับ ซึ่งมันเป็นหมายเลขประจำเครื่องคอมพิวเตอร์ ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ สัปดาห์ก่อนเป็นเรื่องของคำสั่งต่างๆที่ใช้นะครับ วันนี้ก็จะมาเน้นเรื่องของ IP Address ในบางส่วนแต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะมันมีหลายๆอย่างที่ต้องเรียนต่อ งั้นเราก็มาดูกันก่อนนะครับ เรื่องที่เราเรียนคือ IP Address หมายเลขประจำเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยจะมีคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบด้วย ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไง นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม เรื่องด้วยกันก็คือ Internet Protocol Version สี่ Internet Protocol Version หก หรือ IPv4 หรือ IPv6 นั่นก็คือในส่วนของ IP Address เวอร์ชันสี่ และเวอร์ชันหก นะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้คำสั่งที่ใช้ตรวจสอบหมายเลข ไอ พี ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่คือ สาม เรื่องหลักๆที่เราจะเรียนกันในวันนี้ไปเลยนะครับ เริ่มกันที่ IP Address เวอร์ชันสี่ นะครับ หรือ Internet Protocol Version สี่ IPv4 นั่นเองนะครับ ลักษณะของมันนะครับที่จะเอามาจำแนกบอกเป็นข้อมูล ที่น่าจะต้องจดจำเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ ในเรื่องแรกนะครับก็คือ IPv4 นะครับ หรือ IP Address Version สี่ นะครับ เราจะเรียกย่อว่า IPv4 หรือ IP Address Version สี่ ก็ได้นะครับ ตัวแรกที่จะเป็นข้อมูลจำแนกก็คือขนาดความยาวนะครับ IPv4 นั้นมีขนาดความยาว สามสิบสอง บิตนะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่งกับศูนย์อย่างใดอย่างหนึ่ง มีขนาดรวมกัน สามสิบสอง จำนวนนะครับ แล้วก็จัดออกเป็นทั้งหมด สี่ ชุด กลายเป็นขนาดข้อมูลในหน่วยความจำก็คือ สี่ ไบต์นะครับ ขนาดความยาว สามสิบสอง บิต มีขนาดในหน่วยความจำก็คือ สี่ ไบต์นะครับ เป็นหมายเลข ไอ พี เวอร์ชันสี่ ที่รองรับหรือมีในส่วนของหมายเลข ไอ พี บริการให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งโลกได้ใช้งานประมาณ สี่พัน หมายเลข ไอ พี ด้วยกันนะครับ สี่พัน หมาย สี่พัน ล้านหมายเลข ไอ พี นะครับ พูดผิดเมื่อกี้ลืมคำว่าล้าน สี่พัน ล้าน ไอ พี ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์รวมทั้งพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที สมาร์ทโฟนต่างๆ รองรับ สี่พัน ล้าน ไอ พี นะครับ แต่ปัจจุบันนั้น IPv4 นั้นไม่เพียงพอต่อการใช้งานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สื่อสารกันระบบเครือข่ายได้แล้วนะครับ ฉะนั้นมันจะมีพัฒนาการของ IPv6 ขึ้นมา จำไว้ว่าหมายเลข IPv4 หรือ IPv4 นั้นรองรับประมาณ สี่พัน ล้านหมายเลข ไอ พี ด้วยกันนะครับ รูปแบบของเลข IPv4 นะครับ หรือ IPv4 นั้นจะเป็นแบบเลขฐานสิบนะครับ เลขฐานสิบ แล้วก็จะจะมีตัวจุดมาคั่นนะครับ เรียกว่า dot decimal notation นี่คือรูปแบบของมัน โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ หมายเลข ไอ พี เวอร์ชันสี่ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ชุด คั่นด้วยจุดนะครับ คั่นด้วยจุดนะครับ ก็คือ dot นั่นเอง ดังตัวอย่างข้างล่างนี้ครับ นี่ครับ ในกรอบนี้ มีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ เดี๋ยวผมทำไฮไลท์ให้ดูนะครับ ชุดแรกคั่นด้วย dot ครับ เป็น หนึ่งเก้าสอง ชุดที่สองจะเป็น หนึ่งหกแปด ชุดที่สามจะเป็น สิบ และชุดสุดท้ายจะเป็น สองสองสี่ นะครับ ฉะนั้นหมายเลข IPv4 จะมีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเอง แต่ละชุดก็จะมีขนาด แปด บิต แต่ละชุดถ้าเป็นในหน่วยความจำก็จะมีขนาด หนึ่ง ไบต์นะครับ ฉะนั้นรวมกันเป็น สี่ ไบต์ นั้นวิธีการจำหมายเลข IPv4 ที่จริงไม่ต้องจำก็ได้ครับ มันเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเยอะพอสมควร ข้อมูลที่ผมให้ไปนี้นะครับ เนี่ยคือชัดเจนที่สุด ขนาดความยาว สามสิบสอง บิต รองรับประมาณ สี่พัน ล้าน หมายเลข ไอ พี เป็นรูปแบบของเลขฐาน สิบ นะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ชุด สี่ ชุด คั่นด้วยจุด จุดมี สาม จุด ตัวเลขมีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ นี่คือลักษณะของ IPv4 ที่สรุปมาให้ น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอ่านอ่านเองอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เรื่องของ IPv4 น่าจะได้ข้อมูลถูกอกถูกใจพอสมควรนะครับ มาต่อที่ ไอ พี ไอ พี เวอร์ชันหก นะครับ นี่ ไอ พี เวอร์ชันหก Internet Protocol Version หก หรือ IPv6 หรือ IPv6 นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีความแตกต่างกับ IPv4 ก็คือขนาดครับ ดูที่ขนาดความยาวของหมายเลข ไอ พี นะครับ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต นั่นหมายความว่ามันจะมีเลขศูนย์หรือเลขหนึ่งทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัว IPv6 มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต ถ้านับเป็นขนาดนะครับ ก็จะเป็นขนาด สิบหก ไบต์ในหน่วยความจำ โอ้ IPv4 มี สามสิบสอง บิต อันนี้เพิ่มมาอีกไม่รู้กี่เท่าตัวนะครับ รองรับจำนวนหมายเลข ไอ พี ทั้งหมด เยอะมากครับ อันนี้ผมประมาณการให้ตามตัวเลขที่ไปศึกษาค้นคว้ามาครับ ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้าน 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 หมายเลข ไอ พี ครับ โอ้โห สี่พัน ล้านเรายังใช้คิดว่าใช้เกือบไม่หมดนะครับ อันนี้ สามร้อยสี่สิบ กว่า ล้าน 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 ไม่รู้ใช้อีกประมาณกี่พันปีถึงจะหมดหมายเลข ไอ พี เวอร์ชันหก นะครับ ฉะนั้นเป้าหมายของการพัฒนา ไอ พี เวอร์ชันหก ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อต้องการที่จะให้มีหมายเลข ไอ พี ในระบบอินเทอร์เน็ตของคนทั้งโลกเพียงพอต่อการต่อการใช้งานในอนาคต ผมคิดว่ามันเหลือแน่นอนครับ โอ้เยอะมากนะครับ ฉะนั้น IPv6 จะมาแทน IPv4 แล้วก็ใช้ด้วยกันอยู่ในขณะนี้นะครับ รูปแบบของ IPv6 จะเป็นเลขฐาน สิบหก เป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ Hexadecimal Notation มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ชุด คั่นด้วยโคลอนนะครับ คั่นด้วยโคลอน ดูตามตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างข้างล่างนี้ นี่คือตัวอย่างหมายเลข IPv6 แบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ชุด คั่นด้วยโคลอน แสดงว่าจะมีโคลอนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โคลอน แล้วก็มีตัวเลข แปด ชุด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ชุดที่หนึ่งครับ นี่ ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สาม ชุดที่สี่ ชุดที่ห้า ชุดที่หก ชุดที่เจ็ด ชุดที่แปด ทั้งแปดชุดนี้จะเป็นชุดตัวเลขในระบบเลขฐาน สิบหก ซึ่งเลขฐาน สิบหก นะครับ ถ้าใครเรียนมาเนี่ย มันจะดึงในส่วนของตัวเลขที่เป็นเลขแทนด้วย สิบ ก็คือ A B C D E F เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นมันจะดูยุ่งยากซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ เลขฐาน สิบหก แต่เป้าหมายของมันก็คือรองรับการใช้งานได้ในอนาคตอย่างเหลือเฟือนะครับ โอเคไหมครับ ทวนกันใหม่รอบหนึ่ง ขนาดความยาวของ IPv6 หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต ในหน่วยความจำประมาณ สิบหก ไบต์ รองรับ สามร้อยสี่สิบ ล้าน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  หมายเลข ไอ พี เป็นรูปแบบเลขฐาน สิบหก Hexadecimal Notation แบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ชุด ในแต่ละหมายเลขนะครับ มันอาจจะเขียนไม่ครบชุดก็ได้ มันอาจจะเขียนแค่ ห้าหก ชุด แต่ว่ารูปแบบก็คือต้องมีโคลอนอยู่ทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกัน อ่ะ เจ็ด จุด แล้วก็ตัวเลข ถึงจะไม่ได้เขียนก็นับนะครับ มันจะเป็นลักษณะของช่องว่างนั่นเอง ก็คือเป็นศูนย์ นั้นเราจำมี แปด ชุดนะครับ คั่นด้วยโคลอน เอาละครับ กลับมาดู IPv4 ใหม่ IPv4 สามสิบสอง บิต เป็นตัวเลข สี่ ชุด กั้นด้วยจุด นี่คือ IPv6 มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต แบ่งเป็น แปด ชุด จุด ปกติเราจะคุ้นเคยกับหมายเลข IPv4 นะครับ สี่ ชุดนี่จำง่าย หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดหนึ่งศูนย์ จุดสองสองสี่ นี่จำง่าย แต่ถ้าเป็น IPv6 จำยากมาก แต่ประโยชน์ของมันมันมาถูกใช้ในอนาคตนะครับ โอเคครับ นี่คือข้อมูลของหมายเลข ไอ พี แต่ละตัวนะครับ ทุกวันนี้มีการนำมาใช้แล้วนะครับ IPv6 เดี๋ยวเรามาค้นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องต่อไป คำสั่งที่นำมาใช้ในการตรวจสอบหมายเลข ไอ พี ในเครื่องของเรานะครับ เคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ไปดูตามคลิปนั้นก็ได้ เรื่องนั้นในเนื้อหานี้ผมก็จะสอนแบบคร่าวๆนะครับ ipconfig นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบหมายเลข ไอ พี ของเครื่องของเราที่เรานั่งใช้งานอยู่ในขณะนี้ เป็นคำสั่งเดียวๆนะครับ สามารถพิมพ์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีองค์ประกอบอื่นๆ เราเปิดโปรแกรมที่จะใช้ในการ ตรวจสอบ หรือการพิมพ์คำสั่งตัวนี้ลงไปก็พิมพ์คำสั่งปั๊บ enter จบเลยนะครับ ฉะนั้นคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบหมายเลข ไอ พี ในเครื่องของเราคือ ipconfig รูปแบบคำสั่ง พิมพ์คำว่า ipconfig ให้ถูกก็จบนะครับ ถ้าเป็นในระบบ Linux หรือ Unix พวกนี้ก็จะขึ้นต้นเป็น ifconfig นะครับ ถ้าเคยเคยเรียนเรื่องนี้มานะครับ จบนะครับ ใช้งานง่ายๆ ตัวอย่างการใช้งานครับ นี่นะครับ ตัวอย่าง เราก็เปิดโปรแกรมที่ใช้สำหรับการ คีย์คำสั่งตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นโปรแกรม CMD หรือ Command Prompt นั่นเอง แล้วมันจะขึ้นเคอร์เซอร์ ให้กรอกหมาย คำสั่งนะครับ เราก็พิมพ์หมายเลข พิมพ์ในส่วนของ ipconfig ลงไป มันก็จะได้รายละเอียดมานะครับ ซึ่งมันจะแสดงหมายเลข ไอ พี ทั้งหมด อยู่สองตัวตัวด้วยกันที่เรา ต้องการก็คือหมายเลข IPv6 นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เป็นหมายเลข IPv4 ครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนี้ เป็นเลขสี่ชุดนะครับ เห็นนะครับ ชัดเจนนะ สุดยอดนะครับ นี่คือลักษณะของการตรวจสอบหมายเลข ไอ พี ในเครื่องของตัวเองครับ โอเคครับ จบบทเรียนแล้วครับ สิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้ หมายเลข IP Address หมายเลขประจำเครื่อง IPv4 IPv6 ข้อมูลทุกอย่างพูดไปหมดแล้วนะครับ น่าจะเข้าใจง่ายที่สุด โปรแกรมที่ใช้ในการตรวจสอบหมายเลข ไอ พี นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Command Prompt เราก็พิมพ์คำสั่งลงไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาปฏิบัตินะครับ วิธีการเปิดก็กดปุ่ม ที่คีย์บอร์ดที่ Windows R แล้วก็พิมพ์ CMD กดโอเค แล้วก็ มันจะโผล่หน้าต่างนี้ขึ้นมาเราเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ นี่คือโปรแกรมที่ใช้ในการคีย์คำสั่ง ipconfig นั่นเอง จบบทเรียนแล้วครับ นักเรียนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ครูยังไม่ได้ส่งแบบฝึกหัดในให้ใน Google Classroom นะครับ ก็อย่าเพิ่งทำนะครับ แต่ว่าก็ลองกลับมาดูบทเรียนซ้ำๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะยังไงครูถามแน่นอนสิ่งที่ครูสอนไป เอาละครับ ต่อไปจะเป็นช่วงของการ ปฏิบัติ พร้อมที่จะปฏิบัติแล้วครับ ไม่ทราบว่าพวกเราพร้อมหรือเปล่านะครับ คำสั่งที่ใช้ในการพิมพ์ตรวจสอบหมายเลข ไอ พี คือ ipconfig นะครับ นี่เราจะใช้คำสั่งนี้ โปรแกรมที่เราจะใช้ในการตรวจสอบก็คือ CMD หรือเรียกว่า Command Prompt นั่นเองนะครับ พร้อมแล้วนะครับ วิธีการเปิดง่ายนิดเดียว ทำยังไงครับ กดที่ปุ่มคีย์บอร์ดก็คือปุ่ม Windows กับปุ่มตัว R นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ กดที่คีย์บอร์ด ปุ่ม Windows กับปุ่มตัว R นะครับ ปุ่ม Windows กับปุ่มตัว R แล้วพิมพ์คำสั่งอะไรครับ พิมพ์คำสั่งที่มีชื่อว่า ซี เอ็ม ซี เอ็ม ดี นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม โอเคครับ ผมกดนะครับ พอกดโอเคปั๊บ มันก็จะโผล่หน้าต่างของโปรแกรม ซี เอ็ม ดี ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอย่อก่อนนิดหนึ่งนะครับ ผมขอย่อให้มันเล็กๆนิดหนึ่ง เพราะผมอยากจะซูมให้เราดูเวลาที่ผมคีย์คำสั่งลงไปนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ นี่คือโปรแกรม Command Prompt หรือ ซี เอ็ม ดี นะครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำอะไรครับ พิมพ์คำสั่งก็คือพิมพ์คำว่า ipconfig แบบนี้ลงไป แล้วก็กด enter เลยครับ ทุกอย่างก็จะจบ เปิดโปรแกรม Command Prompt ขึ้นมา พิมพ์คำสั่ง ipconfig กด enter แล้วเราก็จะรู้ว่าเครื่องเรามีหมายเลข ไอ พี อะไร ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ฉะนั้นผมกด enter นะครับ กด พอผมกด enter เสร็จครับ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอก็คือ รายการผลลัพธ์ของคำสั่งก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เมื่อเราพิมพ์คำสั่งคำสั่งอะไรครับ ipconfig เสร็จกด enter มันก็จะแสดงรายละเอียดหรือผลลัพธ์ของคำสั่งตัวนี้มานะครับ แสดงมาแสดงมาปั๊บ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาดูนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลิงก์หมายเลข IPv6 นะครับ ที่มีการประสานงานกันทำงานระหว่าง IPv4 นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น ไอ พี Version สี่ ครับ เนี่ยตามทฤษฎีหลักเกณฑ์ที่เราวิเคราะห์กันเป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัว gateway นะครับ gateway ก็จะใช้หมายเลข IPv4 เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในส่วนต่อไป นั้นเราได้แล้วนะครับ สีเขียวคือ IPv6 ข้างล่างคือ IPv4 เรียบร้อยครับ สิ่งที่ผมสอนไปในภาคปฏิบัติและก็ภาคทฤษฎี รู้หมายเลข ไอ พี แล้วก็รู้อะไรครับ วิธีการตรวจสอบหมายเลข ไอ พี ในเครื่องตัวเอง โดยใช้คำสั่ง ipconfig เรียบร้อยนะครับ จบแล้วครับ บทเรียนในวันนี้ IP Address Version สี่ Version หก คำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบคือ ipconfig จบบทเรียนครับ นักเรียนหรือคนที่ไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับ ดูอยู่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าทุกท่านก็จะได้ความรู้ในสิ่งที่ผมสอนนะครับ ความรู้ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ เนื้อหาอาจจะไม่ละเอียดเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็อยากให้เราได้พื้นฐานตรงนี้ไปก่อน หวังว่าจะเข้าใจและสามารถที่จะตอบคำถามในแบบฝึกหัดของผมได้นะครับ และเราก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ ที่เกี่ยวข้องกับระบบเครือข่าย ดูคลิปนี้เสร็จนะครับ สตรีมนี้เสร็จ ถ้าอยากจะแชร์ต่อก็เปิดมาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็มาแชร์ในส่วนของคลิปตัวนี้ออกไปให้กับคนอื่นๆได้เรียนรู้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานหรือรุ่นน้อง หรือแชร์ไว้ดูเองก็ได้นะครับ เพราะผมทำออกมาด้วยความตั้งใจอยากจะให้ทุกคนเอาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็กลับมาเรียนรู้ย้อนหลังได้ ซึ่งมันก็ตรงกับหลักการ Flip Classroom นะครับ ที่ผมพยายามสร้างสื่อแล้วก็ให้พวกเรามาศึกษาค้นคว้า เนื้อหาดีก็แชร์ต่อนะครับ ถ้ามีส่วนไหนที่ยังไม่ดีก็แนะนำเพิ่มเติมทักแชทมา หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสื่อการสอนดีๆแบบนี้ต่อไปให้กับนักเรียนและคนที่สนใจได้เรียนรู้ผ่านสื่อตรงนี้นะครับ ก็อธิบายด้วยภาษาที่เป็นกันเอง วันนี้อาจจะพูดผิดไปบ้างนะครับ อาจจะเยอะพอสมควรเพราะว่าตอนเช้าก็อัดมาหนึ่งคลิปยาวกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เรียนด้วยกันมาจนจบนะครับ ในเรื่อง IP Address หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ